รีวิวเครื่องเล่นเทปสองหลุมนะครับ แล้วก็วิทยุนะเป็นยี่ห้อ Sony นะครับ โมเดล ตัวนี้โมเดล CFS-W สามสามแปด นะครับ ใช้งานเต็มระบบนะครับ ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรามีสายไฟตรงรุ่นแถมให้นะ สายไฟ Sony แท้เลยนะครับ สายไฟของ Sony แท้เลยนะฮะ มีแถมให้นะครับ เริ่มต้นก็เสียบปลั๊กไฟด้านหลัง เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรานะครับ ช่องใส่ถ่านรังถ่านสะอาดเอี่ยมนะครับ เครื่องมีรอยบ้างนิดหน่อยนะครับ ตามกาลเวลานะ เลข serial ทุกอย่างยังอยู่นะฮะ นะครับ รังถ่านสะอาดเอี่ยมนะครับ มีปลั๊กไฟโซนี่ตรงรุ่นแถมให้เลยนะ หัวกลมนะครับ สายไฟแท้เลยนะครับ ใช้งานเต็มระบบหูฟังเซลล์ปกติ เสียงดีเสียงแน่นนะครับ วิทยุถึงคลื่น หนึ่งร้อยแปด บ้านเรา อ่า เริ่มต้นเดี๋ยว test ระบบวิทยุก่อนนะฮะ เลื่อนขึ้นบนสุดนะครับ เริ่มมาด้านขวาจะเป็น เอ เอ็ม นะครับ
ได้ดี พร้อมเปิดจุด
แจ้งตำหนินะ ตำหนิมีรอยบุบแค่ตรงลำโพงตรงนี้นิดเดียว เป็นรอยบุบนิดเดียวนะครับ แทบไม่เห็นนะ เพราะว่ามันเนี่ยฮะ มีรอยบุบตรงนี้นะฮะ นี่แจ้งตำหนิแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ
เอ่อท่วมบ้านเรือนประชาชน
อันนี้ เอเอ็ม นะครับ
และพื้นที่ทางการเกษตร
เริ่มมาด้านซ้ายจะเป็น เอฟ เอ็ม นะครับ เอฟ เอ็ม นี่จาก เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ หนึ่งสองสาม Channel นี่ถึง หนึ่งร้อยแปด เมกะเฮิรตซ์นะครับ ถึงครบได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับ
เลขหนึ่งหนึ่งแปด บริเวณจุดหน้าโบสถ์ ตำบลป่างิ้ว และบริเวณบ้านบวกขอน ตำบลแม่เจดีย์ใหม่
เดี๋ยวทดสอบอัดนะฮะ อัดจากวิทยุลงเทปนะครับ
รถเล็กไม่สามารถสัญจรผ่านได้
Play บวก Record นะฮะเครื่องนี้อัดจากวิทยุลงเทปอัดจาก
ซึ่งนายพงศักดิ์เพชรคงแก้วนายอำเภอเวียงป่าเป้า เปิดเผยว่า
ไมค์ลงเทป อัดจากเทปสู่เทปได้
ทางอำเภอได้แจ้งไปยังผู้ใหญ่บ้าน
เดี๋ยว test ให้ดูในขั้นตอนต่อไปนะครับ
เตือนให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยง
โทนปรับได้ปกตินะครับอันนี้โทน
เก็บของขึ้นที่สูง
นี่ volume นะครับ
และเตรียมอพยพไปยังศูนย์พักพิง ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดเตรียมไว้
เลื่อนลงล่างสุดจะเป็นเทปนะครับ คอขวา
ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยง
อันนี้ที่อัดจากวิทยุเมื่อกี้นะครับ
เก็บของขึ้นที่สูง และเตรียมอพยพไปยังศูนย์พักพิง ที่องค์กรปกครองส่วนท้อง
ต่อไปจะอัดจากหลุม A มาหลุม B นะฮะ อัดจากเทปสู่เทปนะครับ อัดจากฝั่งนี้มาฝั่งนี้นะครับ กด Play บวก Record ให้เลื่อนขึ้นอันที่สองนะ เวลาอัดจากเทปสู่เทปให้เลื่อนขึ้นอันที่สองนะครับ ถ้าเลื่อนลงด้านล่างเสียงมันจะดับนะครับ ถ้าอัดแบบ speed ให้เลื่อนอันที่สาม นะฮะ อันนี้เหมาะสำหรับอัดแบบเร็วนะครับ speed ที่สาม ธรรมดาที่สอง ตัวที่หนึ่งนี้คือเทปปกติ อัดปกตินะ อ่าลองฟังดูนะครับ อันนี้ที่อัดจากฝั่งนี้มาฝั่งนี้เมื่อกี้ ลองเล่นสลับกัน นะครับ เล่นสลับกันได้ เสียงดีนะฮะ ตัวนี้แยกระบบซ้ายขวาสเตอริโอชัดเจนนะลำโพงตัวใหญ่นะฮะ เครื่องตัวยาวนะครับ เสียงสม่ำเสมอนะฮะ เทียบกันได้เลย ก็ซ้ายก็ขวาเต็มระบบนะ นะฮะ เสียงเท่ากันเลย
瞳閉じれば眩しい太陽。
นะครับ โอเคนะครับ รีวิวคร่าวๆประมาณนี้ ขอบคุณครับ